ห้อง 6 นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ห้อง 6 นะคะ ไม้แรกนะคะ ริชชี่จะใส่ไปที่แดง 200 นะคะ ไม้แรกนะคะ ริชชี่จะใส่ไปที่แดง 200 นะคะ ทุกคนลองสังเกตเค้าไพ่นะคะ ตอนนี้เค้าไพ่มันไปที่ เค้าไพ่มังกรนะคะ ทุกคน แดงออกมาสีตาติดแล้วนะคะ ถ้าไม้นี้ออกแดงอยู่ก็เป็นเค้าไพ่มังกรนะคะ ไหลตามไปเลยนะคะ ไหลแดงตามมันไปเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูไม้นี้นะคะ ทุกคน เดี๋ยวมาดูไม้นี้ มัน6ไปแล้วค่ะทุกคน มัน6ไปแล้ว เราแค่3นะคะ จั่วยังไง จั่ว6 โอ้โห จั่ว4ก็แดกนะคะ จั่ว4ก็แดกนะคะ กำไรริชชี่มีอยู่200แล้วนะคะ ตอนนี้กำไรริชชี่มีอยู่200แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไม้ต่อไปกันนะคะ ริชชี่ก็จะใส่ไปที่น้ำเงินเหมือนเดิมนะคะ ใส่ไปที่น้ำเงิน200บาทเท่าเดิมเลยนะคะ ถ้าไม้ไหนที่ริชชี่โดน ริชชี่จะทบเงินไป1เท่านะคะ แต่อันนี้ริชชี่ไม่ได้โดนนะ เดี๋ยวเรามาปั้นกำไรกันนะคะ ใครนะคะที่เพิ่งเข้ามาดูอยากมีสูตรเล่นอยากรู้เทคนิคเล่นยังไงให้บวกนะคะ แอดไลน์มาได้เลยนะคะ ไม้นี้ยังไง 2มาแล้วค่ะ 2มา 2มา โอ้โห 2แต้มเท่านั้นนะคะ โอ้โห มันป๊อก8ไปแล้วนะคะ โดนกินเป็นที่เรียบร้อยนะคะ 200บาท ไม่เป็นไรนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ ตอนนี้โดนกินไป200นะคะ ไม้ต่อไปนะคะ ไม้ต่อไปนะคะ ริชชี่จะใส่ไปที่แดงนะคะ 200ก่อนนะคะ ตอนนี้ริชชี่ยังไม่ได้ทบเงินนะคะ ริชชี่จะใส่ไปที่แดงก่อนนะคะ 200 บาท ดูเชิงก่อนนะคะ เพราะตอนนี้เค้าไพ่มันไม่ขึ้นนะคะ ทุกคน เค้าไพ่มันไม่ขึ้นนะคะ เค้าไพ่มันค้างเนาะ เราก็ยังดูเค้าไพ่มันไม่ได้นะ ลองเชิงไปก่อนนะคะ 200 เดี๋ยวเรามาดูกัน เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ โอ้โห ยังไง ยังไง โอเคค่ะทุกคน บวกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ 200 บาท ตอนนี้ริชชี่เท่าทุนนะคะ ริชชี่เท่าทุนอยู่นะคะ เค้าไพ่มันไม่ขึ้นนะคะทุกคน เดี๋ยวริชชี่จะลองแทงตามสไตล์ริชชี่ให้ดูเลยนะคะ ไม้ต่อไปนะคะ ไม้ต่อไปนะคะ ริชชี่จะใส่ไปที่ อะไรดี ใส่ไปที่แดงแล้วกันนะคะ 400 บาทนะคะ ตอนนี้เท่าทุนนะคะ ใส่ไปที่แดงเลยนะคะ 400 บาท เดี๋ยวมาดูกันว่าริชชี่จะบวก 400 หรือว่าจะเสีย 400 นะคะ ไม้นี้ เพื่อนๆพี่ๆคนไหนนะคะ ที่อยากมีกลุ่มเล่น มีกลุ่มเซียนนำเล่นนะคะ หรือว่าอยากมีเซียน แบบว่าคอยสอนคอยจับมือเล่นอะไรอย่างเงี้ย แอดไลน์มาได้เลยนะคะ @cb88 นะคะ @cb88 4แต้มชนค่ะทุกคน 4แต้มชน โอ้โห มันก้าวหลังนะคะ มันก้าวหลัง โอ้โห เราแค่3แต้มนะคะทุกคน เราแค่3แต้มนะคะ ริชชี่เสียไปแล้วนะคะ 400 บาท เสียไปแล้วนะคะ 400 บาท ไม่เป็นไรนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ ไม่เป็นไรนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปกันที่ เราจะแทงไปที่แดงนะคะทุกคน 400 เท่าเดิมนะคะ แดง 400 เท่าเดิมนะคะ เขาไพ่มันไม่ขึ้นนะทุกคน ริชชี่ก็เลยไม่ได้ทบเงิน แบบว่าทบเงินแบบจริงจังอะไรมากนะคะ ริชชี่ก็จะใส่ไปเท่าเดิมก่อนตามทุนคืนก่อนนะคะ อันนี้มาแทงให้ดูขำๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไม้นี้นะคะ 1 คู่ค่ะทุกคน 1 คู่แล้ว 1 คู่แล้ว โอเค มันแค่1แต้มนะคะ เราป๊อก8เป็นที่เรียบร้อยนะคะ ป๊อก8เป็นที่เรียบร้อย ตอนนี้ริชชี่เท่าทุนนะคะ ตอนนี้ริชชี่เท่าทุนเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าวันนี้ริชชี่จะบวกเท่าไหร่นะคะ ริชชี่จะบวกเท่าไหร่ไปเลยนะคะ ที่แดง ใส่ไปเลยนะคะ 1,000นะคะ เพราะว่าถ้ายืดยาวกว่านี้นะคะ คลิปมันจะยาวนะ เดี๋ยวทุกคนจะเบื่อนะคะ ริชชี่ใส่ไปที่แดงเลยนะคะ 1,000 ริชชี่จะเริ่มต้นที่ไม้ละหลักพันเหมือนเดิมนะคะ เริ่มต้นที่ไม้ละพันเหมือนเดิมเลย นะคะ เสียก็คือเสียนะคะ ได้ก็คือได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ โอเค มันแค่2นะคะ มันแค่2 มันบอดไปแล้วค่ะทุกคน มันบอดไปแล้วนะคะ ยังไง บอดสนิทไปเลยค่ะ บอดสนิท ยังไง ยังไง โอเคค่ะ 1 แต้มก็กินได้นะคะ 1 แต้มก็กินได้นะคะ ตอนนี้ริชชี่กำไรอยู่ 2,000 นะคะ ทุกคน ตอนนี้ริชชี่กำไรอยู่ที่ 2,000 บาทนะคะ เดี๋ยวมาดูไม้นี้นะคะ ไม้นี้ริชชี่จะใส่ไปที่แดง 1,000 เหมือนเดิมเลยนะคะ แดง 1,000 บาทนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะทุกคน เพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่อยากลองแทงตามนะคะ แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวมาดูไม้นี้นะคะ ว่ามันยังไงนะคะ มันโกงนะคะ มันโกง เรา9 โกงเข้า โกง โกง โกงเข้าจริงๆนะคะ ตามที่ขอเลย ตอนนี้กำไรริชชี่อยู่ที่ 3,000 บาทแล้ว กำไร 3,000 บาทแล้วอ่ะทุกคน นี่แทงแบบว่าฉบับรวดเร็วเลยนะ ไม่ต้องถึง 10 นาที ไม่ต้องถึง 20 นาทีนะคะ รีบมารีบไปเนาะ ใส่ไปที่น้ำเงิน 1,000 นะคะ อ่านจากเข้าไพ่แล้วนะคะ น่าจะเป็นไพ่2ตัดทีอะทุกคน เขาไพ่แบบว่า2ตัดทีนึง 2ตัดทีนึงอะ เมื่อกี้มันออกแดงไป2แล้วนะ ไม้นี้น่าจะเป็นน้ำเงินนะคะ ไม้นี้น่าจะตัดมาที่น้ำเงินนะคะ เดี๋ยวมาดูไม้นี้กันนะคะ 1แต้ม 1แต้มคู่ 1แต้มคู่ โอเคค่ะทุกคน ป๊อก9เป็นที่เรียบร้อยนะคะ ป๊อก9เป็นที่เรียบร้อยนะคะ แทงโยกย้ายไปไหนก็บวกบวกทั้งนั้นเลยนะคะ ใครอยากเข้ากลุ่มนำเล่น แอดไลน์มาได้เลยนะคะ @cb88 นะคะ ไม้ต่อไปนะคะ ไม้ต่อไปริชชี่ขอใส่ไปที่แดง 1,000 บาทนะคะ ขอใส่ไปที่แดง 1,000 บาทเลยนะคะ ริชชี่จะแทงอีกแค่ไม่กี่ตาเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าวันนี้ริชชี่จะบวกเท่าไหร่เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ8มาแล้วค่ะ8มา8มาแล้ว ยังไง อุ้ยมัน7ค่ะทุกคน มัน7โอเคค่ะ ป๊อก9เอ้ย ป๊อก8นะคะ ป๊อก8นะคะ 7ตามไม่ทันนะคะ 7ตามไม่ทันนะคะ เราบวกกันไปแล้วนะคะ บวกกันไปแล้ว ไม่เป็นไรนะคะ ไม้ต่อไป ไม้ต่อไปยังไงคะ ยังไง ไปที่ 1,000 บาทเหมือนเดิมนะคะ ไปที่ 1,000 บาทเหมือนเดิม ตอนนี้กำไรริชชี่อยู่ที่ 4,000 บาทแล้วนะคะ กำไรริชชี่อยู่ที่ 4,000 บาทแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไม้นี้กันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไม้นี้กันนะคะ ยังไง ยังไง รีบเปิด รีบเปิด รีบเปิดนะคะ รีบเปิด โอเคค่ะ โอ้โห 1แต้ม ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ยังไง มัน8ค่ะทุกคน มัน8โอ้โห เสมอนะคะ แข็งมากอะวันนี้ ดวงแข็งมาก บอกเลย เสมอได้อะ เสมอได้ อะไรอะ อีนี่เป็นอะไรอะ โอเคค่ะ